การนุ่งผ้าถุงแบบภูฏานสวยและมีเสน่ห์และเก๋มากๆนะคะ เดี๋ยวปอนขอสาธิตนุ่งให้ได้ชมวิธีการนุ่งนะคะ ก็คือเหมือนเดิมเลยค่ะ โอบผ้ารอบลำตัวนะคะ แบบนี้ค่อยๆขยับผ้าเหลือผ้าไว้ประมาณนี้ค่ะ เอามาแนบตัวนะคะ ประมาณข้างๆขาแบบนี้ ที่เหลือค่ะ ผ้าตรงนี้นะคะ พี่ๆโอบรอบตัวนะคะ มาหนึ่งรอบ อย่างนี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ให้ข้างหน้าเป็นลักษณะถุงนะคะ แบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วค่ะ พี่ๆค่ะ ดึงผ้ามาให้ตึงนะคะ ฝั่งนี้ใช้แขนนะคะ หนีบผ้าตรงนี้ค่ะไว้ ดึงมาให้ตึงนะคะ แล้วก็ป้ายมาแบบนี้ ให้ตัวป้ายตรงนี้ค่ะ กับฝั่งนี้อยู่ใกล้ๆกัน จากนั้นค่ะ ใช้มือนะคะ จับผ้าไว้แบบนี้ค่ะ แล้วก็ผูกเป็นปมตรงนี้ได้เลย ใช้เข็มกลัดนะคะ กลัดเพิ่มตรงนี้ได้เลย จัดระเบียบให้เรียบร้อย ใช้มือค่อยๆดึงนะคะ ขึ้นแบบนี้ เสร็จแล้วการนุ่งแบบภูฏาน เก๋มากพี่ๆ ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกดรัวไลค์รัวหัวใจให้หน่อยนะคะ